สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณครูวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ ซึ่งก่อนอื่นครูให้นักเรียนมาฟังเพลง กันก่อนนะคะ ชื่อว่าเพลงคำนาม เชิญนักเรียนรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
คำนามใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสารพัดอาคารสถานที่คำนามใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสารพัดอาคารสถานที่ของกินของใช้ก็มี ของกินของใช้ก็มีพ่อแม่น้องพี่ทีวีทะเลพ่อแม่น้องพี่ทีวีทะเล สิงโตหมูหมากาไก่หนังสือโต๊ะไงนั่นคือคำนาม หน้าที่เป็นประธานทุกยามหน้าที่เป็นประธานทุกยามและก็เป็นกรรมเมื่อถูกกระทำและก็เป็นกรรมเมื่อถูกกระทำ คำนามใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสารพัดอาคารสถานที่คำนามใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสารพัดอาคารสถานที่ของกินของใช้ก็มี ของกินของใช้ก็มีพ่อแม่น้องพี่ทีวีทะเลพ่อแม่น้องพี่ทีวีทะเล สิงโตหมูหมากาไก่หนังสือโต๊ะไงนั่นคือคำนาม หน้าที่เป็นประธานทุกยามหน้าที่เป็นประธานทุกยามและก็เป็นกรรมเมื่อถูกกระทำและก็เป็นกรรมเมื่อถูกกระทำ
เป็นไงคะ เพลงนี้นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ในเนื้อเพลงนี้มีคำว่าอะไรบ้างที่อยู่ในเนื้อเพลงนี้ เช่นคำว่าสิงโต หมู สุนัข กา ไก่ สิ่งของอาคารและก็สถานที่ใช่ไหมคะ ซึ่งคำเหล่านี้เรามารวมกันเป็นความหมายของคำนามนะคะ คำนามก็คือคำที่เราใช้เรียกชื่อคน สัตว์สิ่งของและก็สถานที่นะคะ และคำนามเนี่ยยังทำหน้าที่เป็นประธานและเป็นกรรมของประโยคได้ด้วยนะคะ คำนามเนี่ยเราแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันนะคะลักษณะที่1ก็คือ คำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ ซึ่งเราเรียกคำนามเหล่านี้ว่าเป็นคำนามสามัญ นะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป นะคะเช่น ครูหนังสือ โรงเรียนโรงพยาบาล โต๊ะ ดอกไม้ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ส่วนลักษณะที่2ก็คือคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเราเรียกว่า คำนามวิสามัญนะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่เราต้องเฉพาะเจาะจงลงไป นะคะเพียงหนึ่งเดียว เช่น ถ้าเป็นคุณครูเราก็ต้องเฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นคุณครูอะไรนะคะ เช่นคุณครูสรัญญาคุณครูวิมลรัตน์คุณครูรัตติยา นะคะเราต้องเจาะจงลงไปเพราะว่าคุณครูเนี่ยมันมีหลายคนใช่ไหมคะ หรือหนังสือ เราก็ต้องเฉพาะเจาะจงลงไปว่าหนังสือวิชาคณิตศาสตร์หนังสือวิชาภาษาไทย นะคะ เหล่านี้เป็นต้นหรือว่าโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเนี่ยมันก็มีอยู่หลายโรงเรียนเช่นโรงเรียนเทศบาล1สังควิทย์โรงเรียนเทศบาล6วัดตันตยาภิรมย์ นะคะหรือว่า โรงพยาบาลเราก็ต้องเฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นโรงพยาบาลไหนเช่นโรงพยาบาล วัฒนาแพทย์โรงพยาบาลตรัง นะคะเราก็ต้องเฉพาะเจาะจงลงไป นักเรียนก็ทราบแล้วนะคะว่าคำนามเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ลักษณะ แล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ย มาดูคำเหล่านี้นะคะว่านักเรียนเนี่ยสามารถไปแยกดูได้ไหมว่าคำเหล่าไหน นะคะเป็นคำนามบ้างนะคะ ซึ่งคำต่อไปนี้ก็ได้แก่คำว่า นักบินม้าลายจิ้งจกหนังสือ สุนัข ยางลบโรงเรียนตำรวจ ทหารนะคะคำเหล่านี้ให้นักเรียนไปคิดเป็นการบ้านนะคะว่าคำไหนบ้าง นะคะที่เป็นคำนาม แล้วเรามาพบกับคุณครูใหม่อีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ